สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่สนามบินดอนเมืองครับ เรียกว่ามากันตั้งแต่ตีห้าก็ยังอยู่ที่เดิมครับนี่ครับ ยังจอดพักจอดคอยเรียกว่า อย่างน้อยๆก็สองสามชั่วโมงครับสามชั่วโมงขึ้นตอนนี้ก็ล้นลานแล้วครับ ครับเต็มลานแล้ว ช่วงแถวพิเศษแล้วครับสองแถว อีกสักครู่ก็จะมาแถวข้างๆหน้าคลังสินค้านี่ครับเดี๋ยวก็จะเสริมเติมมาเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มเต็มแล้วครับแถวพิเศษสองแถว แล้วก็จะมีแถวพิเศษหน้าคลังสินค้าอีกสองแถวนะครับ ตอนนี้สภาพสนามบินดอนเมืองก็เต็มแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าโฉบข้างนอกได้ก็รับงานข้างนอกไปก่อนครับนี่เรารายงาน สภาพการจราจรภายในสนามบินดอนเมืองให้กับ เอฟ ซี ทราบ จะได้ตัดสินใจครับว่าจะวิ่งข้างนอกดีหรือจะเข้ามาในสนามนี้ดี แต่ที่แน่ๆคือนานแน่นอนครับเข้ามานี่ครับ ช่วงเช้านี่ยังแน่นอยู่ครับเช้านี้เราก็รายงานให้กับสมาชิกทราบนะครับ เอฟ ซี จะได้ตัดสินใจถูก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นสมาชิก เราจะทำคลิปให้ทราบต่อไปสวัสดีครับ